พี่น้องมาเบิ่งป่าเห็ดมาเบิ่งป่าเห็ดมาเบิ่งเห็ดเด้อมาเบิ่งเห็ดนำกัน เข้ามาเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเข้าป่าเห็ดแล้วมาเบิ่งเห็ดนำกันเฮานี่ เบิ่งเห็ดบ่มีเห็ดอย่างเดียวเด้ก็มีผลไม้นี่นี่นี่อันนี้เขาเอิ้นหมากอีหยังบุหมากต้องแรงบ่แม่นบ่เออลองกินเบิ่งดิอืมเป็นรสจีหวานๆเลยหวานอันนี้หมากหวานดูกินได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันกินได้บ่แม่นกินบ่ได้เด้หมากอีหยังก็แม่นเนี่ยอืมหมากตีนอีหยังก็หมากตีนตั้งว่าซั่นนี่นี่นี่ตีนตั้งก็สิเป็นนี่ อันนี้ก็สิหน่วยดิบนี่หน่วยถูกสิเป็นจังซี่ล่ะกินได้อยู่เด้นี่นี่กินได้อยู่นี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 ่อืมหาเห็ดต่อไปพี่น้องก็สิพามาเบิ่งดูป่าเห็ดว่าข่อยสิได้เห็ดจักดอกมื้อนี้อืมบักบกก็หลายหลายเด้บักบกนี่นี่หน่วยบักบกเข้าป่าบ่มีอันเห็ดอย่างเดียวเด้มาเบิ่งบักบกพร้อมเด้นี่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 บักบกโลนเต็มเลยนี่บักบกเลยโลนเต็มเลยนี่บักบกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่คือบักบกโลนเต็มพื้นเต็มตีนเต็มอีหยังอยู่นี่อืมเบิ่งอืมนี่เบิ่งสิให้เบิ่งว่ามันมีเห็ดบ่อืมป่าเห็ดก็คนก็หาหลายช่วงนี้ฝนกำลังสิตกฝนตกคนก็มาหาเห็ดอืมเบิ่งก่อนเบิ่งยามแม่เพิ่นหาได้บ่อืมบักบกหลายคักเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดตัวข่อยเก็บได้เด้อนี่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 เห็นว่าเนี่ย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 เอามาประมาณนั้น
ทันได้ได้นั่นดอก บ่ทันได้พ้อเห็ด
สิบนาทีสิบนาทีพอเห็ดแล้วนี่เห็นบ่นี่ได้จำนี่
บ่ทันได้ได้บ่ทันได้ได้เห็ดก่อน้
อู
ออกมา
บ่ธรรมดาเด้หันก็เข้ามาหันก็เข้ามานี่ล่ะก็ป่าเห็ดป่าเห็ดมันก็สิเป็นลักษณะนี่ล่ะเป็นโคกเป็นป่าอืมก็เบิ่งไปเรื่อยๆดูซิว่ามันมีเห็ดอะไร
อันนั้นก็
อืม <coughs> เบิ่งว่ามันมีเห็ดอีหยังแหน่หือมาบกบ่ <coughs> อย่าเกิดเห็นเขาต้องพี่เบิ่งเด้ว่ามันมีเห็ดบ่นี่นี่นี่บ่มีบ่มีเฮาก็ไปต่อเรื่อยๆเฮาหมากตีนตั้งก็หลายหลายเด้ตีนตั้งก็หลายคักอืมอืมเอาเอาไว้เท่านี้ก่อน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 เด้อ